หากไทยจำล้ำเลิกบ้างอ้างขอบเขตเมืองเขมรทั้งประเทศของใครนั่น ใครเล่าตั้งวงกษัตริย์ปัจจุบันองค์ด้วงนั้นคือใครที่ไหนมา เป็นเพียงเจ้าไม่มีศาลซมซานวิ่งได้แอบอิงอำนาจไทยจึงใหญ่กล้า ทัพไทยช่วยปราบศัตรูกู้พาราสถาปนาจัดระบอบให้ครอบครอง ได้เดชไทยไปคุ้มกะลาหัวจึงตั้งตัวขึ้นมาอย่างจองหอง เป็นข้าขันทสีมาฝ่าละอองส่งดอกไม้เงินทองตลอดมา ไม่เหลียวดูโภไคไอศวรรย์ทั้งเครื่องราชกกุธภัณฑ์เป็นนักหนาฝีมือไทยแน่นักประจักษ์ตาเพราะทรงพระกรุณาประทานไป มีพระคุณจุนเจือเหลือประมาณถึงลูกหลานกลับเนรคุณได้สมกับคำโบราณท่านว่าไว้อย่าไว้ใจเขมรเห็นจริงเอ่ย